สวัสดีจ้า FC แฟนช่องแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อ มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้พากินบักม่วง พากินของส้มอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องเด้เต็มถาดเลยจ้ามื้อนี้ บักม่วง แล้วก็บักขาม บักยมจ้ะ สามอย่างเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ มีกะปิ จ้ำกะปิก็ได้ น้ำปลาหวานจ้ะนี่ น้ำปลาหวาน โอ้ยพี่น้อง ฝนตกเนาะ อากาศเป็นตานอนพี่น้อง เฮ็ดให้ง่วงนอน เฮาต้องกินพวกนี้นะจ๊ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ นี่จอย กินบักยมก่อนเลยอันดับแรก พี่น้อง แซ่บ เอา น้ำปลาหวานพี่น้อง น้ำปลาหวาน ยั่วๆ ฝนตกพี่น้องบ่มีลูกค้า แม่จอยเลยหาส้มกิน มะขามพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่แฮง พายุเข้าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด พี่น้อง ส้มแฮง ได้เบิ่งข่าวบ่พี่น้อง ข่าวเครื่องบินจีนตกน่ะแหม โอ้ เป็นตาดีโตเนาะพี่น้องเนาะ สงสาร สงสารเนาะ คนเฮาน่ะบ่มีหยังแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะตายก็ได้ ก็ตาย ก็มีแนวให้เฮ็ดให้ตาย ผู้ลางคนก็ตายง่ายๆ ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังแน่นอนอีหลีพี่น้อง คือจั่งเครื่องบินตกนี่ ข่าวเครื่องบินตกนี่ เครื่องลำเนี่ย โบอิ้ง อิหยังนอ โบอิ้ง 737 เนาะ 737 เบอร์เครื่องเพิ่นอีหยังแม่ยายจอยก็เอิ้นบ่ค่อยถูกแล้วจ้ะเด้อ MU7535 ตกพี่น้อง ปกติเครื่องบินลำนี่นะสิบรรทุกผู้โดยสารไป 133 คน บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อจ้ะเด้อ มีผู้รอดชีวิตผู้หนึ่ง ผู้ชาย คนเฮาบ่ถึงฆาตก็มีแนวดลจิตดลใจเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นยกเลิกไฟลต์บิน เพราะว่าหยังพี่น้องฮู้บ่ เพิ่นนัดหมอไว้ เพิ่นนัดหมอไว้ไปสักคิ้วพี่น้อง เพิ่นมีนัดต้องไปสักคิ้วแหม ผู้ชายเด้นี่ บ่ทันถึงฆาตลาว ลาวก็บ่ตาย เห็นบ่พี่น้อง บางเทื่อกะ ความสวยความงามก็สามารถช่วยชีวิตเราได้ <laughs> เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง <laughs> คันซั้นก็อย่าว่าเขาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดว่า โอ้ย ผู้ชายหยังคือสิไปสักคิ้ว สมัยนี้สมัยใหม่เด้อจ้ะเด้อ ยุค 40 ยุค 4.0 ผู้ชายเพิ่นก็มักงามคือกันเนาะ มักหล่อคือกัน อิหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้ได้เบิดซุมื้อนี้พี่น้อง หมอ มีแต่เงินไปจ่ายอย่างเดียว อยากงามอยากหล่อปานใด อยากหุ่นดีปานใด เฮ็ดได้เบิด
ก็เหมือนพวกน้องโอม น้องรอดอะไรพวกนั้นนะ น้องโหน่งเขามาที่ยูทูบเดียวกันนะ
แต่ว่าแม่ยายจอยบ่งึดอีหยังดอก งึดว่า โอ้ย คนเฮานี่ ต้องเฮ็ดบุญอีหยัง ต้องเฮ็ดบุญจั่งใด ต้องเฮ็ดบุญส่ำใดจ้ะ จั่งรอดชีวิต ในสถานการณ์แบบว่าคาดลาวสิบ่ตายเนาะ แม่ยายจอยงึด จักสิว่าจั่งใด 133 คน รอดชีวิตผู้หนึ่งพี่น้อง ย้อนว่าลาวไปสักคิ้ว คือจั่งอันป้ารัตนาเพิ่นบอกแล้วนะพี่น้องเนาะ พระย่อมรู้เนาะ พระท่านย่อมรู้ พระจัดสรรว่าซั่น <laughs> ส้มพี่น้อง กะปิอ่ะ พี่น้อง กะปิกะปิ พริกกะปิว่าซั่น
เหมือนเดิมคุณยิ้มเลย เอาปลาดูทวด เอาไว้เอาของเงินไว้ผม
เอาพี่น้อง กินนำกัน
อายุที่ไหน ชื่อคุ้นๆเลย
บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะชีวิตคนเฮา เพราะฉะนั้น จงใช้ชีวิตให้มีความสุข คนเฮาแต่ละมื้อตื่นเช้ามาจักสิเห็นหน้ากันบ่หรือว่าสิบ่เห็นหน้ากันมื้อใดเฮาบ่ฮู้พี่น้อง ฮักกันหลายๆจ้ะ ผัวเมียครอบครัวพ่อแม่ลูกคือกันจ้ะ เว้ากันดีๆพูดจากันดีๆเพราะๆ
หัววันละสององค์เหรอ
เฮาบ่ฮู้คือกันว่า มื้ออื่นหรือมื้อใดเฮาตื่นขึ้นมาเฮาอาจสิบ่เห็นหน้ากันอีกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เช้ามาเพิ่นอาจสิขับรถไปทำงาน มื้อนั้นอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายที่เฮาได้เห็นกันก็ได้เนาะพี่น้อง
ท่านมีพระยาพิชัยได้อะไร
พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องแม่ยายจอยแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจแม่ยายจอยแหน่เด้อจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ซอยแนะนำซอยบอกใต้คอมเมนต์ได้เด้อจ้าเด้อ บอกแม่ยายจอยแหน่ว่าสิต้องเฮ็ดคลิปแบบใด ต้องการให้เฮ็ดคลิปแบบใด แนะนำแม่ยายจอยแหน่เด้อจ้าเด้อ
ผมเอามาเนี่ยนะคู่นี้
เป็นน้องใหม่มือใหม่บ่ทันมีประสบการณ์อิหยังจ้ะแต่ว่าที่มาเฮ็ดนี่มาเฮ็ดช่อง YouTube นี่คือ
คู่นี้มา
คำแรกเลยคือเหงา
ไออันเนี้ย ผมเอามา
อยากมีหมู่คุยจ้ะ อยากมีเพื่อน อยากมีเพื่อนเยอะๆ
ผมเอามา900 ใช่ เอามา900เพราะผมบอกครับผมได้ไป1,000ที่บอกไปพัน อันเนี้ยผมเอามา700ตอนนั้นนะ แต่มันก็ตัวตั้งนานแล้ว ซื้อมากับคู่กับองค์สีขาว ใช่ ของ ใช่
คือจั่งเครื่องบินตกนี่ของประเทศจีนนี่เพิ่นว่า หม้องนี้หม้องเก่าเด้อจ้ะเพิ่นว่าเคยเกิดเหตุการณ์มา คนตาย รู้สึกว่าเคยเกิดเหตุการณ์มา3เทื่อล่ะ นี่เป็นครั้งที่3แล้วก็3ครั้งเนี่ย ยอดคนเสียชีวิต เท่ากันเบิด ยอดคนเสียชีวิตเท่ากัน และก็เกิดเหตุการณ์ ในสถานที่ที่เดียวกัน แปลกบ่พี่น้อง บางอย่างบ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้อง
ผมว่าซื้อทีอะ ปีหน้า โอเค
เป็นจั่งใดกันแน่นอจ้ะมื้อนี้ ฝนตก สิตกอีกหลายมื้ออยู่เด้อจ้ะเพิ่นว่า เบิ่งข่าวแม่ยายจอยเบิ่งข่าว ฝนจะตกอีกหลายมื้ออยู่ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ ดูแลตัวเจ้าของดีๆ ทุกมื้อนี่แฮ่งยากเด้อจ้ะ เฉพาะหากินหาอยู่นี่ก็ลำบากแล้ว มาเจ็บมาเป็นมาไข้มาหนาวอีก โอ้ย
ดีให้ได้ให้
แฮ่งซ้ำเติมเด้อค่ะ
ตอนนั้นเจ็บตัวตั้งขาดทุนผมก็เลยให้ไม่ได้ แต่ไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผม รีบ ไป วางไว้หน้ารถ
สู้ๆคือเก่าพี่น้อง
ก็ได้ ต้องเงิน
พริกเกลือ ขาม
เพราะฟางเอามาแพงจริงเอามา900จริง เพราะเปิด1,000อะเอากำไรแค่100เลย
ของแท้พี่น้องอันนี้ มะขามนี่ หายง่วงเลย จ้ำพริกเกลือ
เด็กๆตัวนี้เอาไปตอนเย็นแล้ว นู่นเนี่ย แล้วก็เครียด
โอ้ย ขนลุกพี่น้อง ส้มจนขนลุก อ้าย โอ้ย เซาง่วงแล้วพี่น้องบัดนี้ ส่วงแล้ว ส่วงแล้ว ภาษาอีสานเนาะจ้ะ ส่วงแล้ว คำว่าส่วงก็หมายความว่า
ไม่ให้จับ
โล่งแล้ว โล่งแล้ว ดีขึ้นแล้ว ไม่ง่วงแล้ว ส่วงเด้อจ้ะ
ใช่ไปดูในซอยน้องขึ้นมาสั่งสองคนเลย ใช่ มีรถมีลาอะไรขับเร็วๆนะ
เอาล่ะพี่น้อง จั่งใดอะแม่จอยก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อ
แต่พ่อแม่ไม่ยอมนะ
แล้วก็คือเก่าจ้ะแม่ยายจอยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีเงินมีทองหลายๆจ้ะ เนาะ
ใช้สองข้างนะ
มื้อนี้ก็ แม่จอยก็สิลาไปส่ำนี้ล่ะจ้ะ
แล้วป๋าจะเอา
โชคดีสวัสดีเด้อจ้ะเด้อ
ผมก็ได้